หลังจากที่2นายทุนเจ้าของรถหรู6คันที่เกิดไฟไหม้ขณะกำลังขนส่งไปจดทะเบียนที่จังหวัดศรีสะเกษเข้าพบพนักงานสอบสวน DSI เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในคดีลักลอบนำเข้ารถหรูและหลีกเลี่ยงภาษีโดยให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาและมีการนัดหมายนำเอกสารหลักฐานมาพร้อมให้กับการให้พนักงานสอบสวนในวันที่ 28 มิถุนายนนี้อธิบดี DSI คุณธาริศ เพ็งดิตก็บอกนะครับว่า เบื้องต้นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์รายงานว่าสามารถตรวจสอบหมายเลขตัวถังรถหรูได้ทั้ง 5 คัน เหลือเพียง BMW ที่ถูกไฟไหม้เสียหายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย DSI จึงต้องตรวจสอบว่ามีบริษัทใดเป็นผู้นำเข้าและที่แจ้งว่านำรถหรูมาประกอบในไทยความจริงแล้วมีโรงประกอบรถหรูได้จริงหรือไม่ส่วนแนวทางการตรวจสอบสภาพรถหรูราคา 4 ล้านบาทขึ้นไป 548 คันนั้นทาง DSI ก็บอกว่าวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนนี้จะมีการประชุมสรุปวางแผนแนวทางการตรวจสอบอีกครั้งส่วนศูนย์บริการรับแจ้งนำรถเข้าตรวจสอบที่เปิดมาเป็นวันที่ 3 พบว่ามีผู้มาติดต่อรับคิวนำรถจดประกอบมาตรวจสอบสภาพรวมทั้งหมด 20 รายครับขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรภาค 4 ประยุทธ์มณีโชติก็บอกว่าช่วง 1 ปีที่ผ่านมาสำนักงานศุลกากรสามารถจับกุมรถหรูผิดกฎหมายยี่ห้อดังที่ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียทางด่านพรมแดนไทยมาเลเซียอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้กว่า 40 คันไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อเดมเลอร์เดสเบนซ์นะครับมีจากัวมีโตโยต้าอัลพาร์ดมีนิสสันเฟอร์รารี่นะครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีและก็ขายทอดตลาดโดยขบวนการค้ารถหรูจะใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายในการนำรถหรูเข้ามาในประเทศเพื่อการท่องเที่ยว โดยสำแดงการนำเข้ารถอย่างถูกต้องมีหลักฐานของกรมศุลกากรและมีเงินสดหรือแบงก์การันตีหรือตัวบุคคลค้ำประกันเมื่อมีการส่งมอบรถหรูให้ลูกค้าแล้วก็จะกลับไปแจ้งรถหายที่ประเทศมาเลเซียส่วนมาตรการป้องกันก็ให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบการลักลอบนำเข้ารถหรูแล้วก็จะมีการประสานข้อมูลกับกงสุลมาเลเซียเพื่อรีบแจ้งรถหายกับทางด่านศุลกากรไทยโดยเร็วภายในไม่เกิน 1 เดือนนับจากนี้ครับ